ใหญ่เลยเรา
ผลจากการทำต้นกล้วย
หาเพื่อน
ไอ้สอทอ
อย่างเหมาะเลยอ่ะ
เอ้ย
หมอประวัติจะมดแรงฟันต้นกล้วยไม่ได้ดิ
เอ้ยยืมยกกูบ้าง
ๆใบยี่หร่าใบยี่หร่า
เอาไม่ได้เหรอนะจะเอา
ดีดีวันสุดท้ายนะ
ฝันไว้ให้
เดี๋ยว
มีเหรอกล้วยโอ้นู่นนู่นนู่นน่ะมีตอนน่ะ
คุณนาย วันสุดท้ายนะว่า
แล้วรู้ว่าจะตัด
พี่พี่ตี
เอ้ใบตองแล้วเมามาก่อนทำไมเนี่ย
มีอยู่ตอนน่ะใช้ได้ไหมน่ะ
เฮ้
เหรอนี่เอา
อ่าจะตั้งแน่สวยของพวกแกไหม
ตะเล็ก
นั่นนู่นน่ะ
ต่ออะไร
ใช่สิมันเคย
อย่างนี้แตก
ต่อไอ้นู่นน่ะน่ะ
ใช่มัน
ก็ไม่เอา
น่ะที่มันตั้นวางไว้น่ะ
เคยเรื่อย
ต้นกล้วยอ่ะ
เคยเลื่อยบ้า
เออ
ต้นมันเป็นช่วงปลายนะฮะ
ไว้จะขาย
ได้พี่บางทีลูกเล็กลูกน้อยไง ถ้าได้เอาหมดเลย
ดี
เอาเลย
ดี
เอาเลย
เอาดีๆก่อนนะ
ไปบ้านฉันไหม
เนี่ยเนี่ยนี่ก็จะไปต้องเอาอะ
เออ
ได้นะมันแก่แก่เกิน
เอ้ยไปแตกไม่เอา
เดี๋ยวเอาไปทิ้งเลอะวัด
ขนาดคนแก่เขาจะไม่แค่เอาเลย
ใช่
เขาจะปล่อยวัดเลย
แต่ถ้าแก่รูนี้ไม่เอานะเนี่ยแก่รูนี้
เอานี่ยังเอาผมเรียกนี่ไง
เลอะวัด
เออ
มึงอย่าลามนะ มึงอย่าลาม
ไม่ได้ห้องที่บัตรไม่ให้มึง
มึง อย่า
ยังไม่ได้ฝันเลยอะ
อย่าลาม
แม่
ยังไม่ได้ฟันเหรอพี่
เห็นไหม
เขาไม่เอาแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่มีดเขา
เพราะมันใจมันอ่อน
เป็นไง นับถือไหมให้ตังค์ซื้อเหล้าหน่อยดิ
อ๋อ อ้าวนู่นนู่นนู่นป้าป้าแดงป้าแดงป้าแดงนั่นอยู่
มัน
เย
ปลายยอดแล้ว
ตังค์ซื้อเหล้าหน่อ้ย
ทำเสร็จก่อนเลย
เห็นไหมเห็นไหม
ไม่ต้องเหลืองน้อย
ไม่ได้แล้ว
เราในบ้านผมก็มี
เออน่ะ
ยาทองขอสอท้อเนี่ยวะเราหมดแล้วไหม
ได้
เลือกได้อะ
ต้องจบงานก่อนบอกงี้
จบงานก่อนสิ
เออ
ใจเย็นก่อน
ไม่เขาไม่ขายกันอย่างแล้ว
วาง ต้องจบงานก่อนมึงมากินก่อนไม่ได้อะเดี๋ยวไม่ได้งาน
เดี๋ยวจะกินแล้ว เดี๋ยวจะกินแล้วทำงานไม่ไหว
เออ
เดี๋ยวไปตัดต้นกล้วยผมไปฟันให้ดูมั้ย
เออ เอาเลย
ทำงานให้เสร็จก่อน
เดี๋ยวมึงฟันขึ้นหน้าเลย
ก็มึงเดินแล้วกูก็กลัว
ไอ้ไม่มันทำต้นกล้วยได้
เอ้ย
มึงว่ะ
นะเอ้มันทำได้
นี่ผู้ใหญ่เขาฟัน แต่ผมแบบ
มึงเดินแล้วกูก็กลัวมึง
อ่ะลองดูว่าข้างหลังว่าทางดีนะ
เดี๋ยวไอ้เบิ้มลงมาคนนะ
แล้วหมาป่ะลุงเบิ้มอ่ะ
มาขับรถมา
แล้วไปอยู่ไหน
เอารถไปจอดข้างแอบข้างใต้หน่อย
นั่นนะให้อยู่นั่นรถแหละให้อยู่บนรถแหละ
แม่
มึงจะให้ลงมาเลย
แกเดินไม่ค่อยได้
นี่พี่ตีน่าสงสารก็
มีไหมที่บ้าน
กลัวจะล้มอ่ะ.